ครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้มาแนะนำเซิร์ฟของผมนะครับ ชื่อ Facebook นะครับ ตัว B ตัว W ตัว B ครับ แล้วก็ Minecraft ครับ คือมีแอดมิน3คนครับ อันแรกเลยนะครับที่ผมจะมาให้ดูครับ คือมอลล์นั่นเองครับ หรือห้างสรรพสินค้านะฮะ เฮ้ย ห้างสรรพสินค้านะเว้ย ไม่ใช่ที่เก็บของ ช่างมันเถอะ ไม่ช่างหรอกครับ เดี๋ยวผมมาทุบทีหลังนะฮะ อันนี้ช่างมันกัน อันนี้เป็นชั้น2นะครับ ใครสร้างวะ ใครเกรียนเนี่ย เป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ที่ขายของอะฮะ อันนี้ที่ผมขายครับ มันหายากๆหน่อยก็จะมีขนแกะฮะ มีขนแกะ มีโซแซนครับ ทรายวิญญาณ แล้วก็ มีไอ้สไลด์บอลนะฮะ ที่ไว้ทำพิสตันนะ ใครวะ ช่างมันเข้าครับ อันนี้เป็นคาสิโนครับ ยังทำไม่เสร็จครับ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะฮะ อันนี้มาให้ดูก่อนเฉยๆ ต่อไปก็ ให้ดูเมืองก่อนนะฮะ เมือง ลืมให้ดูเลย นี่ครับ เมืองลอยฟ้านะฮะ เราไปที่จะให้ดูนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ว่าตัดไม้ที่ไหนนะฮะ อันนี้คือถ้าทับสวาปมามันจะโผล่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ก็เดินกลับหลังหันมานะครับ อย่างนี้เลยฮะ ขึ้นบันไดไปนะครับ นี่ครับ นี่เป็นโอสวาครับ เดี๋ยวให้ดูฮะ ทีหลังครับ อันนี้ก่อนนะครับ cut wood ครับ cut wood ตัด wood ครับ cut wood zone นะฮะ หรือ wood zone นั่นเองนะฮะ นี่ครับ คือตัดไม้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ไม้เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเนาะฮะ ไม้ใกล้หมดแล้ว เสกไป คนที่ไม่รู้คำสั่งเสกนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ FO ครับ RES Forest นะครับ ก็ GEN Forest Gen มั้งนะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามีใครทราบนะครับ ว่ามันทำให้หิมะตกยังไงก็ฝากบอกด้วยแล้วกันครับ อยากรู้มากเลย นี่ต่อไปก็ เดี๋ยวไปซ่อมของนะครับ นี่จากสวาปมาก็เดินมาเลยฮะ ในประตูนรก เดินมาเลยครับ ครับ ขึ้นไปเลย ขึ้นน้ำไปเลย นี่ครับ มันใกล้พังแล้วฮะ นี่ครับ นี่คือซิมซ่อมของนะครับ blacksmith สำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะ ดู สาระของขวานไว้ครับ มันใกล้พังแล้ว กดคลิกขวาเข้าไป ซ่อมแล้วครับ easy มากครับ ง่ายดี อันนี้ข้ามเลยแล้วกันฮะ เสียเวลาครับ เดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งนะครับ หอคอย monster ฮะ ไว้ให้คนมาตบมอนกันครับ มอนกันครับ แล้วก็มาตายครับ มาตบมอนแล้วก็มาตายฮะ นี่มีคนร้องเรียนบ่อยมากครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน อันนี้คือหนึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ตายนะครับ อันนี้ผมไม่ช่วยหรอฮะ คนร้องเรียนบ่อยมากครับ มาเก็บเลเวลหรือทำให้เลเวลน้อยลงเนี่ย นี่ชั้น2ครับ มอนเยอะกว่าชั้นแรกนิดนึง นี่ชั้น3ครับ มันโคตรโหดเลย หาขึ้นยากมากครับ คือ VIP เนี่ยบินได้ครับ ก็ยังตายอยู่ดีฮะ เพราะว่า มันเป็นบันไดครับ อันนี้มันก็บินได้ครับ VIP ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ ถึงบินไปไหนก็ตายอยู่ดีฮะ อันนี้ช่างออก มอนเยอะเกินครับ ออกไม่ได้ อันนี้ เหมือนจะเป็น home zone ครับ คล้ายๆ home zone แต่ว่าแค่ให้สร้างบ้านเฉยๆครับ ไม่มี protect ครับ นี่ครับ แต่ว่าบ้านคนนี้นะฮะ กับคนนี้นะฮะ มี protect ครับ คือเขาซื้อ protect ครับ แล้ววางไว้ คนนี้ก็มีฮะ ไอ้บ้านที่เป็น บ้านเนี้ย บ้านนี้ก็มี2บ้านเลย นี่คาสิโนยังไม่เสร็จ เดี๋ยวตรงไหนอีก นี่ bookshop ครับ เป็นที่ เป็นชั้นของนั่นเอง นี่ครับ นี่เป็นชั้นกากๆนะฮะ ไม่ต้อง มีอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ เป็นชั้นดีกว่า ในคุกครับ เป็นคุกที่หรูที่สุดนะฮะ อันนี้ทางมาคุกกับทางมา bookshop นะครับ ก็ ลงมาฮะ จาก ทับสวาปฮะ ไอ้ spawn อะไรนั่นแหละ อ่านไม่ออก ยังไม่รู้สักทีว่ามันอ่านยังไง เดี๋ยวไปดูที่ enchant อีกที่หนึ่งครับ แบบดีมากๆเลย มันจะเป็น จุด spawn เก่าอะฮะ spawn อะไรนั่นนะฮะ นี่ครับ อุ้ย นี่ฮะ ซื้อสูงสุดที่เคยทำนะครับคือ50ฮะ ที่เคยได้ อันนี้มีบูธ อันนี้ครับ ไว้คนอันนี้ตัดได้เลยครับไม่ว่าฮะไม่มีโปรเทคครับมาตัดได้เลย นี่ไอเทมครับ market ราคาของนั่นแหละฮะ นี่กลับมาที่เดิมครับ แล้วมีที่ครับขาย protect ครับ นี่ครับขาย protect ฮะ 50,000 เดี๋ยวราคาอาจจะลดเรื่อยๆครับ นี่เอา 50,000 ก่อน แต่ละคนตังน้อยมากครับ เอากลับไงเนี่ย กลับมาแล้วฮะ ต่อไปก็ ปราสาทแอดมินนะฮะ ปราสาทแอดมินครับ อันนี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับพอดีคนทำไม่อยู่ฮะไปไหนก็ไม่รู้ อ้าวไม่ไป เฮ้ยค้างปะเนี่ย ไม่ค้างไม่ไปเว้ย โอ้ช่างมันฮะ นี่มีอีกที่หนึ่งครับ มีอีกที่หนึ่งอันนี้ที่ตบมอนเหมือนกันแล้วทำไว้อะ ทำไว้เล่นๆ นี่ที่ตบมอน คล้ายๆดันเจียนนะครับ โอ้ใครมาทุบเนี่ย เดี๋ยวไม่เปิดใช้บริการนะช่างมันก่อนต่อไปก็ จบแล้วล่ะมั้ง เนาะจบแล้วแหละ หมดแหละอีกที่หนึ่งเจอพอดีเลย นี่ครับลานฮะลานครับ อันนี้ตัวฮิวครับเอ้ยผมมาให้ดูยัง เอ้ยยังหรือไม่หรือยังไม่ได้ดูนะ ช่างมันเถอะฮะ มีอีกที่หนึ่งใช่ นี่วาร์ปนะครับส่วนรวมวาร์ป นี่ว่าจะทำเป็นธนาคารครับไว้ให้คนมาฝากกล่องไว้กันเกียนนะฮะ จะเป็นรถพละ โฮมโซนครับคนไม่มีบ้านนะฮะ นี่ไข่เค้ก เอาไข่แตงโมด้วยก็ได้ฮะ กดใครซื้อเข้าไป ถ่ายมาเกิน15 ทียัง งั้นแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ